สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมยังคาใจกับเจ้า nouvo sx อยู่ คลิปที่แล้วได้ล้างไดสตาร์ทนะครับ แล้วก็ ตอนสตาร์ทนะครับ แบตมันอ่อนนะครับ ก็เลยเอา เครื่องชาร์จ มาคีบที่แบตเนาะแล้วก็สตาร์ทนะครับ ทีนี้ก็เลยแบบ สงสัยครับ ถ้า ถ้ามันไม่มีตัวช่วยนะครับ ถ้าไม่มีเครื่องชาร์จแบตแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเราคีบแบตเนาะ คีบเครื่องชาร์จไฟแบตมันจะแรงขึ้นอ่ะ ก็เลย สงสัยว่าถ้าไม่มีเครื่อง ชาร์จแบตช่วย แบตเนี่ยครับ มันจะสตาร์ทได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผม ถอดออกหมดแล้วนะครับนู่นครับ เก็บแล้วครับ นู่นครับ ไม่ได้ชาร์จแล้วนะ เราจะมาลองดูกันนะครับท่านผู้ชม ว่ามันจะสตาร์ทได้หรือเปล่านะ ได้นะครับ เอาใหม่อีกที โอเค สบายใจครับ กลัวว่ากลัวว่ามันจะสตาร์ทได้แค่ตอน คีบแบตทิ้งไว้นานๆแล้วมันจะ สตาร์ทไม่ได้นะครับ แสดงว่า คันนี้แบตอย่างดีครับ แบตไม่มีปัญหา ปัญหาก็คือเกิดจากไดมอเตอร์มอเตอร์ไดสตาร์ทนี่แหละครับ อ่ะ ผมสบายใจแล้วนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ